ไหน
เนี่ย
2
เหงื่อ
1
เหงื่อไหม
action
เหงื่อไหม
สวัสดีค่ะโฟนะคะ
ไหน มาที่เหงื่อดู
บอกไม่อยากมันเย็นๆเนี่ย
โฟสกลรัตน์วรอุไรค่ะ
ก็ธรรมดาด้วยไอ้เย็นจุด
เปลือก
เฮ้ย
เย็นจุด
เอาใหม่นะใหม่เอาใหม่
เอามายกที
เบาไม้เบาไม้เอาแต่เรื่อยๆเรื่อย
ตัดอีพลอยควายจบบ้านนี้จะเต็มแหมเพียเสียเตอะ แม้เวลาไทยแกต้องปรับแสงนะ ไม่ต้องปรับแสงให้ดู
3 2 1 เนี่ย
แค่เพราะว่าสีขาว
ยี่นี่ต้องดูดนะ
สวัสดีค่ะ
ดังๆมันก็ไม่ยิงนะครับ
สวัสดีค่ะโฟสกลรัตน์วรอุไรนะคะ
มาสิ อย่าได้ไหมอย่าได้ไหม
วันนี้นะคะ โฟจะพาพี่ๆน้องๆ
อย่าได้ไหมบอกแล้วอีบอกมันที่มาเล่นลิเกมึงอย่าอยู่ใจกับกูละฮะ
ทุกคน
ถ้าโพสนัก นะครับ
โทษนะคะ
เมื่อกี้
เมื่อกี้
แสดงละครเหรอครับ
ค่ะค่ะแสดงละคร
จอมละครจะเต็มแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะโฟก็อยู่ที่โรงเรียนถือวิทยา
กินหนึ่งนาที
หรือว่าบริษัทแอร์สยามของเราเองค่ะ
ยืมกันแอมตาม
ตอนนี้นะคะ
ดูอีโพยเหนื่อย
โฟค่ะ พวกเรา
ไม่เห็นอ่อน
ในนามชื่อวงว่าทุกวงค่ะ มีนักร้องจาก
หมอโอเนี่ยเว้ย
RS Grammy ช่อง 3 แล้วก็ช่อง 7 นะคะ เริ่มจากที่โฟนะคะ โฟค่ะ RS ค่ะ
โฟค่ะไอ้หนู
แล้วน้องแต้วนะคะจากช่อง 3 ค่ะ
แต่
ช่องสามค่ะไม่ใช่ช่องแสบ
ไม่ได้ค่ะต้องค่ะ
เยอะ
น้องกี้นะคะ
วิกกี้
ตรงนี้
ด่าทุกวันจริงๆโอ๊ย
วิกกี้ค่ะรายค่ะจากช่อง 3 นะคะ
ช่องสามช่องสามครับ
คุณสมควรช่องค่ะ
ลอง
ทองอ่ะทอง
แต่ก็ต้องให้เกียรติมันไปค่ะ
ช่องห้า
แล้วก็น้องแคทนะคะ
ปรับแสงค่ะ
จากช่อง 3
เขาทีช่องสามครับ
แล้วก็น้องอิ
ควรจะตัด
ไม่ได้ต้องค่ะ
มนะคะ ช่อง 7 ค่ะ
ช่องกะหรี่ครับ
น้องแอด
อันนี้ส่งกะลีของจริง
น้องน้องน้อง
บิ๊กแดดค่ะ
แจ๊ด แอดบิ๊กแจ๊ด
น้องบอกมึงผีจ้าน้อง
น้องแอดบิ๊กแจ๊ด
น้องเอสบิ๊กแอส
พี่เด็กค่ะ
พี่แดกบิ๊กแอส
พี่เด็กบิ๊กแอดค่ะ แล้วจากแกรมมี่นะคะ แล้วก็สุดท้าย
พี่โบทฤษฎี
พี่พอทฤษฎีค่ะ
ไม่ใช่หรอก
แฟนน้องเพชรด้วยค่ะ
นี่นะ ช่างภาพช่างภาพ
อ๋อแสดงหนังเรื่องกลางด้วยนะคะ
และก็ช่างภาพของเรานะคะ
มันต้องหล่อสุดเลยค่ะ แต่ต้องใจแต่ต้องใจ
กล้องรู้
แล้วก็ต่อไปนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ของ
ไม่ได้กดไก่
ไม่ได้กดได้
เรานะคะว่ามายังไง
มันไม่ได้คนแท้อยู่ต้องอูแล้ว
เราเล่นเราเล่นต่อเลย
ชื่อของทุกวงนะคะมายังไงนะคะ ก็จะเริ่มจากน้องอิมก่อนเลยละกันค่ะ คิดยังไงเอาชื่อวงทุกวงคะ
อีมูนแดพูดอีมูนแด
ใครร้อง เพลงนี้แจ้งห้อง
ไม่รู้อ่ะ
ไปไปน้องครบ
ก็โฟเขาตั้งเองก็เลยให้โฟเลือกเอง
ใครร้องเพลงนี้แจ้งห้อง
คุณมาจากวงอะไรครับ
มาจาก
โอ้ ย
เจ็ด
จากที่เรามีหลายคนนะคะ มีหลาย
เยี่ยมมันถามอิมมันถามอิม
จากที่เรามีหลายแบบหลายบริษัทนะคะ RS Grammy ช่อง 3 ช่อง 7 ช่อง
จิ๋ว
ซ่อง
ค่ะ นะคะก็เลย
แกมมี่อาร์เอส
ชื่อวงว่าทุกวง มันก็ดูแบบ รุ่นหูดีอะค่ะ
เอาแบบสั้นๆได้ไหม
ง่ายๆสั้นๆนะคะ
ไม่เอาแก่
ทุกวง
สั่น
จบไหมคะ
จบ
ค่ะต่อไปนี้นะคะ
จบ
เราก็จะเป็นการเปิดบริษัทใหม่นะคะ
เปิดบริษัทใหม่
โอ้ยไปร้องเพลงนี้จังโฮ
ร้องเพลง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 เร็วร้องเพลง
แล้วเราจะพบกันใหม่
ร้องเลยนะคะ
ร้องบอกแวน
เนี่ยลองดู
แล้วเราจะโทรกันใหม่
ลองเนาะ
เปิด
มัวละมัวเปื้อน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 
นี่ค่ะนี่โชว์ศิลปินก่อนค่ะ
เฮ้ยให้พวกมันเปื้อนอ่ะมึงกูยืมหมดละอ่อนเลย
ศิลปินแม่หือ โทรแล้วต้องร้องเพลง
เฮ้ยมันเปื้อนมันเปื้อน
หล่อนเปือน
โอ้ยคนนี้เนาะ มาเต็มว่าไง
ทำมันถึงที่เต็ม
กลับมาตึง
แล้วลงมา
เต็มดู ไปรถมึงครบแล้ว
ลูกค้าครับ
โอ้ยเลยกับแบน อีพอยรถมึงครบ
อีพอแล้วมึงคุ้มแล้ว
ไปเลย
บ๊ายบายพอบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายค่ะโห
ไป
โหยังมาแม่แม่ฟังไปไหน
จุบจุบจุบลง
กับได้แว่
อีเวกอีมาไม่
ล้อมันที่ไปเด้อ
แล้วเราจะพบกันใหม่อะสู่ร่องเหมือน
มสองยังมาแล้วจ้ะ
มีแหละด้วย
ใช่ตัวเอง
รถจอดต่อจ้ะ
ตามตีเออตามตีนะ
เป็นกลัวพอไอ้แบ้ขึ้นไงใส่กงแล้ว
365วันตามตีเด็กเอง นี่น้องอะไรครับ
ชมพู่ค่ะ
รับได้ไหมครับทุกคน
เกี่ยงไง
ไปลุกมึงอะ
อย่ามาไปนี่แล้วมึงเนี่ย
ร้องเพลงเลยเอามานี่คุยร้องเพลง
เฮ้ยร้องเพลงนี้ดู
ปอดแจ้ง
ไม่
เพลงอื่นนะกัน
จะจ่ายพี่บีเองค่ะ
ไอ้ยักษ์เราหกแกนที่มึงเป็นใครลงแกนแล้วอะ
แล้วเราจะพบกันใหม่นะ
แล้วกูเหยียบไปโคเลยไปแล้วแต่มึง
เธออย่าทำฉันนั้นเคยรัก
วันนี้ปอดจะบอกแว่น
ยักษ์อย่าได้ไหม
ชีวิตที่ฉันเหลืออยู่
เด้อ
ไปเลยอ่ะ
พลอยร้องเพลงเลยอยากฟังเราพลอยร้องเพลงอะครับ
ตามหาควา
ไม่จ่ายรีบบอก
ไม่จ่ายรีบได้
นะคะพี่โฟ
อีพอน้องเจนเพลง
มาแล้ว
อ่ะ
เนี่ยก็บอก